เป็นใครใครก็ปลื้มนะคะ ที่ได้มีผลงานไปโกอินเตอร์เล่นหนังฮอลลีวูด ไมค์พิรัชต์เองก็เช่นเดียวกันค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ เจ้าตัวไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ The Misfits ในประเทศไทย ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นสุดๆ เพราะนี่เป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกของตัวเองเลย ซึ่งที่ดีใจมากเป็นพิเศษ ก็เพราะว่าหนังเรื่องนี้ถูกเลื่อนฉายในไทยมาตั้งแต่ช่วงต้นปี พอได้มาฉายวันนี้นะคะ ก็เลยอิ่มเอมใจมาก โดยไมค์บอกว่าเรื่องนี้ทุ่มเทสุดๆ โปรดักชั่นยิ่งใหญ่สมดีกรีฮอลลีวูดแน่นอน พร้อมกับไปเปรยด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ก็มีหนังฮอลลีวูดเรื่องต่อไปมาทาบทามแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงหนุ่มไมค์กันค่ะ
ผมคาดหวังให้ทุกคนมาแค่ enjoy กับการดูหนังเรื่องนี้ครับผมแล้วก็เอ่อ อยากจะให้ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็แค่สนุกไปกับการดูหนังครับผม
ถูกทาบทามเรื่องต่อไปบ้างหรือยังคะ
คือจริงๆมีมีงานติดต่อมาหลายงานครับผม บางทีมันก็ต้อง casting อะเนาะเราก็ต้องรอนู่นนนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม cast บ้างครับนิดๆหน่อยๆเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วเดือนที่แล้วหรืออะไรเงี้ยก็ก็มีส่ง ส่วนใหญ่คือด้วยความที่เราอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็ต้องส่งเป็น self tape ไปอะไรเงี้ยครับผมก็ยังโฟกัสเอ่อใน ประเทศจีนอยู่ครับผมคาดว่าในช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่น่าจะน่าจะมีโอกาสได้ได้ได้กลับจริงๆจังๆ
ไปจีนปีหน้าก็คือนี่คือเริ่มเริ่มต้นงานซีรีส์ใช่ไหมคะ
เอ่อคือจริงๆมีติดต่อมาค่อนข้างหลาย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 รูปแบบครับก็จะมีทั้งเอ่อทีวีโชว์ทีวีซีรีส์หนังหรืออะไรพวกนี้ครับผม